สวัสดีครับพ่อแม่ชาวอุดรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ชาวเทศบาลโนนสูงน้ำคำนะฮะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะเวลาประมาณตีห้าสี่สิบห้านาที หลังจากที่โควิดมาตลาดโนนสูงวันนี้จะเป็นวันที่สี่แล้วก็ตามคำสั่งผู้ว่าจะเป็นคำสั่งปิดตลาดอยู่สามวันก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองขี่รอบตลาดได้ยินข่าวว่าแม่ค้าก็จะขายของตามบ้านตัวเอง แล้วก็ตามตามรอบๆตลาดนะฮะ ไปดูสิครับว่าจะมีอะไรกินพอหาซื้อหาขายกันได้บ้างนะครับผมตามมาเลยครับผม ช่วงเช้าวันนี้ก็เริ่มเห็นพ่อค้าแม่ค้าเขากำลังเตรียมการเตรียมข้าวเตรียมของก็เตรียมมาลงพรุ่งนี้เช้านะฮะก็เห็นรถค่อนข้างจะ เอาของมาขนส่งแต่ตลาดก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็บรรยากาศบรรยากาศตลาดยังคงเงียบอยู่เหมือนเดิมนะฮะก็ ข้างตลาดนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนเอาของมาขายจะมีขายไม่กี่เจ้าแถวหน้าเซเว่นแถวข้างๆบ้านผมเองเนี่ยฮะ ร้านขูนิดยังเปิดเหมือนเดิม วันนี้อากาศเย็นสบายดีครับผม อากาศเย็นสบายดีมากๆสักยี่สิบองศากว่าๆได้เอออากาศไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็ เออ ผมจะลองขี่ไป ดูเส้นหน้าโลตัสหน้าเซเว่นนะฮะดูไปทางบ้านป่าหวายดูว่า จะมีเจ้าไหนขาย อ่า หมูปิ้งเรานี่ยังคงขายเหมือนเดิมนะฮะเจ้าเดียวหน้าโลตัสนี่ฮะใครจะฝากของเชิญได้นะครับผม อ๋อวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเตรียมด้วยครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวข้างเซเว่นอ่ารู้ละเช้านี้จะทานอะไรดี อืม อ่าผมเห็นร้านค้าหนึ่งอยู่ทางปากซอยหน้า อ่าซอยป่าหวายสองตรงข้างๆคลินิกหมอการนะฮะเดี๋ยวจะลองลงไปสัมภาษณ์ดูเป็นไงจะขายของได้ไหม นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจอดรถก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ อือฮึ อ่ามาครับผม ร้านแรกเลยผมจะขอสัมภาษณ์หน่อยควันขโมงโฉงเฉงเลยนะฮะ อันนี้มีปิ้งตับแล้วก็อ่าปิ้งไก่อ่า
มีปิ้งตับเออปิ้งไก่แล้วก็
อันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยเจ้าของร้านร้านอ่าแม่เลียงตลาดโนนสูงนะฮะ
ร้านแม่เลี้ยงตลาดโนนสูงจ้า ไอ
แม่อ่าสองสามมือทั้งสี่ปรับตัวได้ปะแม่เอาไม่ไม่ใกล้ปากแม่อ่า
อ่าๆอัน
ลูกค้ามีบ่แม่
ลูกค้ามีอยู่ค่ะมีคือเก่าล่ะ
นี่คือเก่ายอดขายหายหายไปหลายป่ะครับแม่
จ้าลูก ยอดขายกะกันลดเล็กเล็กน้อย
เล็กน้อย
เล็กน้อยค่ะ
อ่าลูกค้าเก่าๆเนี่ยเขาสามารถตามมาซื้อได้อยู่ร้านนี้ป่ะแม่
ได้ค่ะเราก็ไปตามอยู่บ้านน้ำอยู่บ้านเพิ่นก็ไปอยู่นี่เพิ่นก็มาแมน
อ๋ออยู่บ้านก็มีอยู่เนาะอ๋อยังมีลูกค้าประจำอยู่เนาะ
แมนค่ะแมน
อ่าเรามาเอื้อนสิไปขายนี่ย่านโควิดป่ะแม่
ก็ ก็บ่เพิ่นบ่กลัวเราก็บ่กลัวคือกันล่ะบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม บ่บ่ได้กังวล
บ่ได้กังวลเลย
แม่มีมาตรการเรื่องความปลอดภัยหรือความสะอาดอย่างจังไหนแน่
ก็ ล้างล้างมือล้างเจลล้างมือใส่ผ้าปิดจมูก อ่าแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆล้างเจลบ่อยๆ
ครับ ครับผมเอาถ้าเกิดลูกค้าบ่ซื้อบ่ใส่ผ้าปิดปากมาเนี่ยเขาจะว่ากันไหนกับลูกค้าดี
จ้า เราก็บอกเพิ่นปิดปากปิดปากแล้วก็เราก็บอกเพิ่นล้างมือว่าล้างเจลอยู่หน้าร้านให้แหน่ก็เอาเจลไว้หน้าร้านน่ะจะมาตั้งไว้หน้าร้านให้เพิ่นมาล้าง
อ่า อ่า ครับผม
จ้าเพิ่นมาซื้อก็ให้เพิ่นมาล้าง
ยืนยันไหมครับมื้ออื่นสิไปขายเนี่ย
จ้ายืนยันค่ะรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอยู่ตลาดโนนสูงเด้อจ้าเด้อ
สินค้าที่ขายก็น่าจะมีพวกอาหารแห้งพวกอาหารทะเลนะฮะ
จ้าอาหารทะเลค่ะ
อาหารทะเลพวกแหนมสดอ่าแหนมสดต่างๆแล้วก็มีข้าวเหนียวขายฮะ
แห้งแห้งค่ะค่ะ ข้าวเหนียวขาย
อ่าตอนนี้ยังไม่มีกุ้งสดขายนะฮะอ่า <laughs> เพราะจะหากินยากหน่อยนึงนะฮะช่วงนี้อาหารทะเลหายากสดนิดนึง
ยังยังไม่มีค่ะยังไม่มี อาหารแห้ง อาหารแห้งกับ
เดี๋ยวผมจะไปดูร้านต่อไปนะครับผมอ่าดีครับผม
จ้า อ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดินทางมาต่อนะครับยังเส้นป่าหวายสองเส้นเลียบข้างทางไอ้ตลาดโนนสูงเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไปเส้นตัวตัดถนนหน้าตลาดดูนะครับผมว่าจะมีเจ้าไหน ขายของอีกบ้าง รู้สึกว่าจะเห็น เต็นท์ขายของ จะมีอะไรบ้างเนาะ โอ้ เห็นผักสดครับผมยังมีผักสดแล้วก็รู้สึกว่าร้านค้าน่าจะเป็นร้านแม่ใสเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์แม่ใสดูครับผม ขายยังเนี่ยพ่อ
ขายหมดแล้วก็
ขายผักสด
เออพวกพักคน
อ๋อผักสดพ่อขายได้ป่ะพ่อ
พ่อได้ขายอยู่
พ่อได้ขายอยู่ลูกค้าหายไปหลายบ่
ก็ มันก็บ่ทำหายดอกเพราะว่าเขาเขาก็บ่นั่นเลย
เขาก็ยังมาซื้อบริการให้เรายังมาใส่บริการให้เราแต่ก็พ่อขายได้ มื้ออื่นไปตลาดโนนสูงไปขายบ่เนี่ย
เขาเปิดก็ไปแล้ว
มื้อเขาเปิดกันไปเอาบ่ยันโควิดบ่ บ่ยันโควิดบ่
เขาขาเที่ยวแล้ว
เขาขาเชื่อแล้วมั่นใจวะเถอะ อ่ามั่นใจเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะไปตามไปสัมภาษณ์ที่ฮอนพุ่นนะโอ้ขายดีโอ้ยเก็บเงินดีๆนะนี่ปิวเฮียนี้เนี่ย
เราก็ตัวมาแล้วเนี่ย
เออไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วโอ้ปลอดภัยสนะ อ่าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ผู้ต่อไปแล้วสนะ มา ขายดีป่ะอีเมีย
เออพอได้ขาย
พอได้ขายบ่มีผักพร้อม เดี๋ยวมื้อหน้าสิบอกไอ้มื้อสิบอกแกติดมาซื้อกับเขา อ่าเดี๋ยวเพิ่งขายเบิดเด้อถ่าก่อนเด้อ มา มาสัมภาษณ์เพื่อนเกอสวัสดีครับผม อ่ามาขอสัมภาษณ์เนี่ย
จ้า
ไปตรวจมาหรือยังเนี่ยแม่ค้าร้านเนี่ย
ตรวจแล้ว
เรียบร้อย
ไป
จ้า
ค่ะ
ตรวจแล้วปลอดภัยทุกคนบ่
ปลอดภัยทุกคน
เรียบร้อยปลอดภัยค่ะ
อันนี้ร้านแม่ใสนะฮะร้านแม่ใสตลาดโนนสูงอ่า
จ้า
ก็มาขายอยู่ข้างๆตลาดหลังซอยไอ้ร้านพี่เอ๋เนี่ยฮะอ่าอ่าแถวหน้าห้องแถวผมนี่แหละ อ่าขายของยอดขายเป็นยังไงแม่
ไม่มันก็ใบทอเก่าแล้วบ่ทอตลาดแล้วเนาะ
ลดลงหลายป่ะแม่
ห่วยหลายอยู่
ลดลงหลายอยู่เนาะแต่แต่กับพ่อประคับประคองไปได้ป่ะ
ค่ะ จ้า
ประคองประคองมาได้
แม่นต้องประคับประคองไปก่อน
อ่า แม่ค้าไปตรวจเชื้อมาแล้ว
จ้า
ปลอดภัยทุกคน
ปลอดภัยทุกคน
อ่าบ่ต้องย่านเนาะ
มาบ่มีหยังปลอดภัย
มื้ออื่นยืนยันว่าสิไปขายคือเก่าลูกค้าเขาถ่ายอยู่
จ้าจ้าจ้าวางสั่นละ
อ่าเฮาให้ความมั่นใจลูกค้า
จ้า
อ่าแม่ค้าบ่ย่านลูกค้ากับบ่ย่านถ้าเกิดบ่เฮาให้ความมั่นใจลูกค้าเราเรื่องมาตรการความสะอาดร้านเฮาจะมีมาตรการจังไดแน่
อืมมิเจล
มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือจ้ะ
เจลเออ แล้วก็แม็ก
อ่าแม่ค้าเนี่ยต้องใส่แมสตลอดเวลาพอคุยกันว่าแม่ค้าต้องใส่แมสตลอดเวลามีเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้า
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เว้นระยะห่างอ่าลูกค้าจะแย่กันหลายอ่า อ่า อยากฝากอิหยังถึงลูกค้าที่จะมาซื้อของมาจ้าเดือน
อ๋อจ้าฝากถึงความปลอดภัยรับประกันแม่ค่ะตรวจครบทุกคนแล้ว
อ่า แม่ค้าตรวจครบทุกคนแล้วให้ความมั่นใจ
ในร้านจ้า
ครบแล้ว
นะครับ
จ้า
มั่นใจไม่
อ่า
ผ่านผ่านหมดไม่มีอะไรค่ะ
เป็นไร
ผ่านหมดไม่มีอะไรใช้บริการแม่ค้าได้ไม่ต้องกลัวนะครับผม
จ้า
อ่าเดี๋ยวจะลองไปสัมผัสร้านต่อไปนะจ๊ะเราเจอกันครับผม
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ช่วงเช้าร้านแม่ใสก็ยังคงมีลูกค้าเข้ามาแวะใช้บริการน่าจะเป็นแม่ค้าทำประกอบอาหารขายนะฮะ ก็ยังใช้บริการได้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูตรงเส้นป่าหวายหนึ่งนะฮะ ตรงถนนทางเข้าแล้วก็ทะลุออกไปเลยร้านไอกอการเกษตรเข้าไปนะฮะ เห็นว่ามีร้านค้าขายไอของกินอยู่ อ่าเจอหมายแล้วเจอหมายแล้ว โอ้อยู่กันหลายร้านเลยเนี่ยครับผม อ๋อแม่ค้าหนึ่งเจ้า แม่ค้าสองสามเจ้าครับโอ้ใช้ได้มีอะไรขายบ้างเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะแวะพาไปดูนะครับผม อ่ามาถึงร้านแรกครับ ย่ายมีอย่างขายนะครับย่ายนี่
มีป่นมีแจ่วข้าวเหนียว
มีปนมีแจว ย่ายเห็ดมาหลายป่ะครับช่วงนี้
เฮ็ดมาอย่างละสิบกว่าถุงนี่ล่ะ
เห็ดมาอย่างละสิบกว่าถุงหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปรับอ่าปรับตามจำนวนลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าลดลงหลายป่ะแม่
ลดลงหลายค่ะอยู่
ลดลงหลายครับอยู่
จ้า
อ่าเมื่ออื่นนี่ เปิดตลาดใหม่แล้วเขาจะกล้าไปขายเพื่อเอาบ่ไม่ไปตรวจหรือยัง
ตรวจแล้วค่ะผ่านแล้ว
ตรวจแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วค่ะ
มั่นใจมาตรการที่ภาครัฐเขามาทำความสะอาดไอ้เรารู้สึกว่ากังวลบ่ว่ามันจะมีเชื้อเหลืออยู่หรือว่าจะยังไงอยู่
กังวลนิดหน่อย
อ๋อกังวลนิดหน่อย
ตามความเป็นจริง
เออ แล้วเขาจะคิดว่าจะเข้าไปขายบ่หรือจังไหนก่อน
คันหมู่ไปก็สิไปค่ะ
ถ้าหมูไปจังสิไปโอ้โหหมูเป็นอสมหรือเป็นเป็นไอ้เจ้าที่อนามัยเนาะ
จ้ะ
<laughs> เอาเบื้องร้านต่อไปครับผมอ่า อันนี้ร้านของหวานร้านแมงฮู้นะครับผม
ขายของหวานจ้า
ขายของดีขึ้นบ่แม่หรือว่าขายของนิดหน่อยลงหลายบ่ครับแม่
ก็ ก็ขายหน่อยลงกว่าเก่าอยู่ค่ะเพราะว่าลูกค้าบ่ค่อยหลายไงบ่บ่คือตลาด
ลูกค้าบ่ค่อยหลาย อ่าแต่ยังยืนยันเฮ็ดหน้าที่เจ้าของขายของต่อว่าเถอะ
ค่ะคือเก่า
อ่าเราไปตรวจโควิดมาหรือยังครับแม่
ตัวมันแล้วค่ะผ่าน
ตรวจมาแล้วพักแต่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ไอ้ บ่เฮ็ดให้เขามั่นใจก่อนเนี่ยเขาก็บ่กล้าซื้อคือกันเขาจะมีแนวทางแก้ไขจังไดเนาะอีแม่
เราก็ ต้องดู
รอเพื่อนเข้าไปนำค่ะ
อ๋อต้อง
ตอนเราไป
อ๋อต้องถามมูอีกแล้วโอเคต้องถามมูอีกแล้วอ่าครับผมอ่าเมื่อนี้จะพามาเบิ้งข้าวจี
จ้า
ข้าวจีปิ้งร้านเย็บแปรนะครับผม
ค่ะข้าวปี้ยัดใส่แก้วค่ะ
เย็บแปร ข้าวจีกับเอ่อข้าวจีใส่เจียวบ่
ค่ะข้าวจี้ใส่แก้วค่ะ
ข้าวจีใส่เจียว ขายของพอได้ปะครับแม่
กะพอได้
พอได้ยืนมาฮะลูกค้าหายไปหลายบ่
จ้า กะหายเป็นหลายอยู่ลูกค่ะ
เออลูกค้าหายไปหลายอยู่
จ้า
ไปตรวจมาแล้วยังนะครับผม
ตัวแล้วค่ะพาน
ตรวจแล้วผ่าน
ค่ะ
ยายแปรมีความกังวลเอ่อเรื่องโควิดบ่ครับผมสิกล้าเข้าไปขายของบ่มื้ออื่นเนี่ย
โอ้ยหมู่ไปยายก็ไปอยู่นั่นแล้วหมู่บ่ไปยายก็บ่ไปแล้วบ่มีหมู่เนาะ
อ๋อหมู่ไปแยกกันไปอยู่ อ๋อบ่มีหมู่
อืม
เห็นละไม่ถามไม่ค่าหลายคนว่าเขาก็กล้าเข้าไปอยู่เพราะว่า เสื้อมันมาตรการรัฐบ่ทำความสะอาดขาเชื้อให้เนี่ย
เชื่ออยู่
เสื้ออยู่นั่นนะครับผม
จ้า
เออ แต่ต้องปรับตัว
เฮาบ่เชื่อเพิ่นเฮาสิไปเชื่อไผเนาะ
แม่นครับผมเขาเสื้อเจ้าหน้าที่รัฐท่านอยู่แล้วเออเก่งรักษาอันดับหนึ่งของโลกได้ตั้งหลายเดือนเขายังบ่เสียแชมป์ให้หมู่นะ
อืม จ้า แม่น
อ่าไปสัมผัสร้านต่อไปครับอ่า
จ้า ค่ะ
จองไว้ผมน้ำเด้อเขาจีเอ่อให้เด็กน้อยเด็กน้อยน้ำสองอันนะครับผมอ่า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ร้านนรัตครับสวัสดีครับผมโอ้ลูกมือก็กำลังทอดใหม่ๆสดๆไม่ต้องห่วงครับเรื่องความปลอดภัย
ลูกมือกำลังสอนได้ไหม
ยังเกิดความวิตกกังวลว่าครับว่าจะมีเชื้อโควิดเหลือเนี่ย
ความคิดก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็เสียถึงว่าเพิ่นลาตลาดหลายเที่ยวเด้อ
ล่างตลาดหลายเที่ยวแล้วเจ้าหน้าที่ให้ความมั่นใจ
เออหลายเที่ยวแล้ว เออความมั่นใจมีหลายขึ้นเป็นร้อยเท่าอยู่
อ่าแล้วเขาจะให้ความมั่นใจลูกค้าจังไหนว่ามาซื้อกับร้านเฮาล่ะร้านเฮาปลอดโควิด
ใช่ล่ะตัวอย่างมันเมื่อกี้สิว่าใช่ล่ะ
มีมาตรการอีหยังแน่
มีมาตรการดีปลอดโควิดนี่ไงมีแอลกอฮอล์พร้อม
อ๋อมี มีแอลกอฮอล์สเปรย์อ่ามีแอลกอฮอล์สเปรย์ล้างมือให้
เออสเปรย์ล้างมือ ใส่ตลอด เออถ้าอยากล้างก็ล้างได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดลูกค้าบ่ใส่แมสมาล่ะแม่
ก็บ่ให้เขาล้าง
ก็บ่ให้เขาร้าน
ครับ
ถ้าทุกคนซอยกันผมว่าเป็นมาตรการเดียวกันมันก็จะซอยให้โนนสูงปลอดภัย
มันก็ช่วยให้ขับเคลื่อนมาได้ปลอดภัยได้ไว้ภาษาเขาลือคือเขา
ครับผม อืมครับผม มาร้านต่อไปครับอันนี้ มาร้านนานางนะครับผมขายผักสดอันนี้มาขายที่บ้านเลยนะฮะ
จ้าเว้นระยะห่างล้างมือใส่เจลใส่แมสด้วยนะคะ
อ่า โอ้ใส่ให้ใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือแอลกอฮอล์เจลไว้ก่อนเข้าร้านสัมผัส
จ้า
ล้างมือก่อนสนะ
ก่อนเข้าร้านนะคะ
จ้าใส่แมสอยู่
หยิบเอาเลยตามสะดวกค่ะ
อันนี้ลูกค้าส่งมาซื้ออยู่บ้าน
ลูกค้าลูกค้ามาซื้อบ้านจ้าลูกค้า
จ้า
ลูกค้ายันโควิดป่ะครับผม
ค่ะยานอยู่จ้า
จ้าแม่ค้ากะให้หยิบ
ลูกค้ายันอยู่
ลูกลูกค้ากับยานอยู่จ้าแต่ว่าลูกหมู่ลูกบ้านน้องมีของกิน
เอาเลย เป็นแพ็กเกจเลย จ้า
ลูกบ้านบ่มีของกินก็เป็นความเดือดร้อนเนาะ
แม่นจ้า
มาตรการที่ภาครัฐมาทำความสะอาดมาล้างกันหลายๆรอบมาฉีดยาฆ่าเชื้อนี่ ลูกค้าเกิดความวิตกกังวลหรือว่าเชื่อมั่นบ่เจ้าหน้าที่รัฐเขาเฮ็ดดีบ่
จ้าดีอยู่จ้าดูแลอย่างว่องไว จ้า
มาสัมผัส
เขามาหน่วยงานต่างๆก็เขามาดูแลดีค่ะ
อย่าเพิ่ง
รวดเร็วทันใจค่ะ
ยอดขายนะนั่งเป็นไงครับเอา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 ใส่ปากคาน้ำมันเป็นไม้ครับผม
กะ กะยอดขายกะตกแน่แต่กะต้องทำใจบ่เป็นหยังเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ว่าให้เพิ่นมั่นใจค่ะ
อ่า ครับผม
เฮาก็ยอมรับ
อ่า
จ้าเฮาก็ดูแลจังซี่ก็ฉีดเจล
ยังเปิดร้านเฮ็ดหน้าที่เจ้าของสามมือมานี่
จ้าเฮ็ดคือ่เก่าค่ะ
เอ อยังต้องขายของร้านนะนั่ง
ค่ะแต่ว่าเฮาก็
อยู่ซอยบ้านเสมา
เฮาก็ให้ลูกค้าหยิบเองแล้วก็ไปร่วมกันไว้โดยที่ว่าบ่ต้องเข้ามาแออัดคือเก่าจ้า
อืม ผักสดทุกอย่างมีขายเหมือนเดิมนะฮะ
จ้ามีเว้นระยะห่างจังซี่ก็หยิบเอาตามนั่นค่ะหยิบได้แล้วก็ไปร่วมไว้จังลูกค้าเพิ่นเข้ามาสิเพิ่นก็รอ
อ่า อืม
รอให้เฮาอันนี้แล้วเพิ่นก็จังค่อยเข้ามาจังซี่นะ
ฮะ มื้ออื่นจะมีการขายนะนั่งจะไปขายคือเก่าป่ะครับเนี่ย
จ้า จ้าก็ขายคือเก่าก็คือเฮาก็ปฏิบัติตามที่ว่ารัฐบาลเพิ่นให้เฮ็ดเว้นระยะห่างล้างมือเจล
อ่าปฏิบัติตามกฎว่าเถอะอ่า
หยิบได้เราก็ ค่อยเข้ามาตามนี่แหละค่ะ
เจ๊หน้าทรงงอกมีบ่จ้ะ
เขามีกังวลป่ะครับถ้าเกิดลูกค้าเขามาซื้อของโดยที่เขาบ่ใส่แมสมาเลยเนี่ยหรือเขาบ่ยังไปแล้วก่อน
บ่ให้เข้าร้านค่ะก็บอกเลยว่าให้ให้ใส่แมสค่ะ
บ่ให้เขาร้านนะฮะ อ่ายืนยันนะ
แมสเฮาก็มีเตรียมไว้
อ๋อ
ให้เพิ่นใส่ก่อนค่อยเข้าจ้ะ
อ่า
แจกแมส
เออ
<laughs> ถ้าผู้ใดเพิ่นลืมนะคะ
บ่กังวลในเรื่องว่ามื้ออื่นจะมีโควิดเหลืออยู่ตลาดโนนสูงนะนั่งยืนยันว่าบ่บ่ย่าน
กะกะย้านอยู่ก็คือย่านคือแต่ว่าเฮาก็จำเป็นถ้าเฮาบ่เฮ็ดลูกค้าก็ไทบ้านก็บ่ได้กินแต่เฮาก็ save เจ้าของใส่ถุงมืออิหยังประมาณนี้จ้ะ
ย่านอยู่ แม่นครับผม เอ่อ
เฮาก็เพิ่นออกไปเฮาก็เช็ดเจล
ฮะ
จ้าอันนี้เฮาก็เอายามมื้อแลงเฮาก็แอลกอฮอล์มาฉีด
อ๋อ
ฉีดจ้าเฮามีแนวฉีดแอลกอฮอล์อยู่
จะขอความร่วมมือลูกค้าจากไหนแน่
ก็เว้นระยะห่างให้ผู้หนึ่งออกไปก่อนส่งก่อนจังซั่นผู้สองก็จังค่อยเข้ามาจังซี่นะ
อืม ครับผม
ค่ะ จังซี่ล่ะเพิ่นก็หยิบเองจังซี่นะ
ครับผม
จ้าให้เพิ่นหยิบเอาเองโดยที่เฮาก็ นั่นล่ะแล้วเพิ่นก็ไปกองไว้ก็จังค่อยคิดเงินจังซี่นะแต่ก่อนก็เคยใส่ให้ต่อมือต่อมือจังซี่เฮาก็
ไปกองไว้แล้วค่อยเอ่อคิดเงิน อ๋อ
เฮาก็ให้เพิ่นหยิบเอาเองเอาไปกองไว้เฮาก็ค่อยคิดตังค์คือ
ลดการสัมผัส
จ้าลดการสัมผัส
ลดการสัมผัสลงมาอันนี้เป็นมาตรการของแม่นางเนาะ
จ้านี่ จ้านี่ก็คือให้เพิ่นหยิบเอาเองคือเฮาแต่งไว้หมดถุงเป็นถุงเป็นถุงจ้ะ
อ๋อ
เป็นมัดจังซี่ล่ะค่ะเพิ่นก็หยิบเอาเอง
เฮ็ด social distancing
จ้า
<laughs> ปฏิบัติแบบเก่าแต่วิถีใหม่
จ้าวิธีใหม่ก็คือ
อ่าเป็นมาตรการภาครัฐ
จ้ามาตรการของรัฐคือ ให้ความปลอดภัยเจ้าของกับลูกค้ามากขึ้นกว่าเก่า
อืม
จากก่อนเคยสัมผัสมือหยิบให้ก็เดี๋ยวนี้ก็ให้เพิ่นหยิบเอาเองคือเฮาจัดไว้เป็น
อืม
step step ใครอยากได้หยังก็คือหยิบหยิบ
อ่า
จ้าจากที่เฮาเคยมากรอกให้ตามสั่งให้เพิ่นเลือกเอาเลย
อ๋อต้อง
นะคะจั่งซั้นเพิ่นก็เลือกเอา
ต้องเปลี่ยนรูปแบบการขายใหม่อ่า
จ้าเปลี่ยนรูปแบบใหม่ค่ะ
เป็นงานบริการตัวเองอ้าวเฮ็ดคือจัง
จ้าเป็นงานบริการตัวเองคือหยิบเอง
เออ
จ้า นั่นแหละค่ะเพิ่นก็สิไปกองไว้เพราะ
มื้ออื่นยืนยันนะว่าจะไปขายคือเก่า
จะกะขายอยู่จังซี่ล่ะแต่ว่าตลาดนี้ตามมาตรการที่หลวงเพิ่นประกาศนะคะรัฐบาลเพิ่นประกาศว่าให้เข้ามื้อใดก็คือก็ตามนั้น
อ๋อแสดงว่าให้ความมั่นใจแม่ค้าบ่ย้านลูกค้าก็บ่ต้องย้านครับเพราะว่าผู้ที่ย้านก็หมู่ก็แม่นแม่ค้านี่ล่ะเออ
จ้า แม่ค้าก็ไปตรวจแม่ค้าตรวจมาแล้ว
ตรวจมาแล้วผ่านบ่
ผ่าน
ผ่านเรียบร้อยโอเคสนะปลอดภัยแล้วแม่นั่งปลอดภัยแล้วครับผม
บ่มีพี่บ่มารับ จ้าตรวจหมดไปตรวจโรงพยาบาลมาหมดทุกคน
อ่าครับผม
จ้า
อ๋อสันขอบคุณอะไรครับแม่นั่งครับผมเราเมื่อเจอกันได้ไปสัมผัสอยู่ตลาดไหมสวัสดีครับผม
จ้า จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เอ่อเท่าที่ลองไปสัมภาษณ์แม่ค้าแต่ละรายก็ ยังมีแม่ค้าบางท่านที่ยังวิอาการวิตกกังวลบ้างนะ ยังกลัวบ้างรอดูก่อนเพื่อนจะขายหรือไม่ขายเอ่ย ส่วนแม่ค้าหลายๆท่านผมว่าเขามีความมั่นใจหลังจากเขาตรวจนะ ถามหลายๆท่านก็คือเขาตรวจแล้วผลเขาผ่านแล้วก็ เขาเชื่อมาตรการทางรัฐกระทรวงสาธารณสุขส่งคนมาเนี่ยทำความสะอาดรู้สึกว่าจะสองสามรอบเขาก็คลายความวิตกกังวลไปเยอะ สำคัญกว่านั้นนะฮะ ผมเห็นใจแม่ค้าหลายๆท่านที่ยังมีความกลัวอยู่แล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านถึงขั้นวิตกจริตละมาที่ร้านนี่ก็ค่อนข้างที่จะกลัวกันเยอะ มีกรณีที่คนโนนสูงเองไปทำงาน หรือไปที่ทำงานที่ในเมืองเนี่ยเขาก็ให้เราหยุดด้วยความไม่เข้าใจนะฮะ สิ่งที่โควิดน่ากลัวในความคิดส่วนตัวผมนะฮะมันไม่ใช่โรคที่มันทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วย ปอดพิการหรือว่าตาย แต่มันคือมันทำลายความเชื่อมั่นของตัวคนในทางยุโรปเนี่ยหรือหลายๆประเทศเนี่ยที่เขาไม่ได้ใช้มาตรการล็อกดาวน์หรือเขา ยังให้คนไปทำงานปกติเพราะด้วยเหตุที่ว่า ถ้าหยุดเศรษฐกิจมันจะชะลอแล้วก็ถึงขั้นล่มสลายในบางประเทศได้ผมคิดว่าหลังจากวิกฤตโควิดมาเนี่ยคงมีหลายประเทศเนี่ย อาจจะเกิดการล่มสลายทางธุรกิจหลายๆธุรกิจได้นะฮะ สวัสดีค่ะ ส่วนโนนสูงเราจะเป็นแบบอย่างหนึ่งนะฮะ ในส่วนตัวผมผมก็พยายามที่จะ ทำความเข้าใจให้กับลูกค้าทำความเข้าใจให้กับคนส่วนใหญ่เขาเข้าใจว่าโควิด มันไม่ใช่สิ่งที่อันตรายน่ากลัวมันไม่ใช่เชื้อที่ทำให้เราติดแล้วตายทันทีไม่ใช่นะฮะ ถ้าเรายังแข็งแรงเรายังรักษาสู่กระบวนการรักษาทันเวลา อัตราการตายก็น้อยครับเราติดมาเนี่ย ก่อนหน้าที่จะมีที่สมุทรสาครเนี่ยเราติดมา สามพัน กว่าคนเราก็เสียชีวิตไปแค่หกสิบราย มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่เยอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากติดครับไม่มีใครอยากจะเป็นหกสิบรายนั่นหรอกผมเข้าใจ มาตรการที่ภาครัฐทำมันสามารถใช้งานได้จริงครับ แม่ค้าหลายๆท่านตรวจ เชื้อโควิดมาแล้วก็ ผ่านมาละแล้วก็มีมาตรการในการดูแลแต่ละท่านแต่ละท่านจะแตกต่างกันไปแต่มาตรการมาตรการพื้นฐานก็คือใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือนะครับผมแล้วก็การปฏิบัติตัววิถีใหม่อาจจะเป็นแบบแต่ละอย่างท่านที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ อยากให้ลูกค้าที่มาใช้บริการโนนสูงเกิดความมั่นใจครับผม ผู้ค้าเราก็ไม่ได้กลัวที่จะขายแล้วก็ป้องกันตัวเองดีแล้ว ส่วนลูกค้าก็ต้องป้องกันตัวเลยนะฮะ ป้องกันตัวจากคนรอบข้างที่มาซื้อสินค้าแล้วก็แม่ค้าเองเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าแม่ค้าเขาไม่ใส่แมสมาแล้วก็ ไม่ยอมดูแลเรื่องความสะอาดเราก็คงต้องปฏิเสธในเรื่องการซื้อขายกัน ส่วนลูกค้าก็ต้องเตรียมความพร้อมเวลาจะมาซื้อสินค้านะครับรบกวนให้ความร่วมมือทุกครั้งในการปฏิบัติแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันไปครับผมของร้านผมอาจจะต้องมีวัดอุณหภูมิก่อนส่วนที่อื่นอาจจะไม่ได้วัดหรือต้องวัดก่อนจะเข้าตลาดอยู่แล้วล่ะก็จะมีมาตรการนั้นอยู่แล้ว ไม่อยากให้วิตกจริตจนเกินไปครับผม โควิด มันไม่ได้ทำลายแค่ชีวิตคนหรอก แต่หลักๆสำคัญคือมันจะทำลายวิถีชีวิตแบบเดิมๆของเรา เราต้องเปลี่ยนปรับปรุงครับผม แต่เราไม่ใช่ว่าเราจะอยู่กับมันไม่ได้ฮะ คงไม่นานคงมีวัคซีนมาคงจะใช้ชีวิตปกติได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมหวังว่าทุกท่านคงจะไม่ตื่นตระหนกจนเกินเหตุแล้วครับผม ไม่ต้องกังวลครับ ไม่ใช่ว่าเจอแม่ค้าโนนสูงตลาดโนนสูงไม่กล้าเข้า หรือพ่อค้าโนนสูงไม่กล้าเข้า เขาก็ยังเป็นคนเหมือนกับท่านนี่แหละครับผม ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกต่าง เราก็กลัวมากกว่าท่านสิ เพราะเราอยู่ที่เหตุมาเลยนะฮะ ยังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่สละเวลารับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ